สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Meow เป็นเกมจากเว็บเดิมนั่นเองนะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า คืนที่หนึ่ง คืนหลังจากการทำงาน เหมือน object เขาบอกว่าให้อ่าเฮ้ออ้ายน้อง Meow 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 น่ารัก เหมือน object คือจะต้องให้อาหารแมวเนาะโอเค อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ น้องชื่ออะไรเนี่ยอุ้ยน่ารัก ตัวอุ้มเอ้ยไม่ใช่ตัวอ้วน <laughs> ตัวอ้วนกลมเลยน่ารัก โอเคเดี๋ยวให้อาหารน้อง แล้วก็เราต้องไปนอนเหรอ เราให้อาหารน้องเสร็จไปนอนได้ไง เราต้องเล่นกับน้องสิใช่ไหมใช่ไหมคนทาสแมวก็รู้นี่ว่าเราจะทำอะไรต่อ <laughs> เงือเดี๋ยวไปนอนกันดีกว่าปะคืนที่สองอืมเราจะต้องให้อาหารน้องเหมือนเดิม กลับมาแล้วเงี้ยวน่ารัก เดี๋ยวให้อาหารนะ โอ้ เหมือนอาหารหมด เราต้องไปซื้ออ่าอาหารแมวที่ร้านค้าเนอะน้อง เดี๋ยวมานะ ไปซื้อก่อน อืม ซื้ออาหารแมวใช่ไหม อาหารแมวอยู่ไหน ฮัลโหลค่ะ หนูมาซื้ออาหารแมว อาหารแมวอยู่ไหนคะ อาหารแมวอยู่ไหน อ๋อนี่ไงอาหารแมว cat จ่ายตังค์มาขอบคุณค่ะ ไป ได้เอาอาหารให้แมว แล้วคุณก็ซื้ออาหารมา อาหารแมวมา เราต้องให้อาหารแมวเดี๋ยวนี้เงี้ยวนอนน่ารัก นอนน่ารัก อะ น้องกิน นั่นแหละอืมน่ารัก แล้วเราก็ไปนอนเหมือนเดิม ไป คืนที่สามอืมนั่นทำไมมีเพลง เดี๋ยวนะ แมวฉันไม่ได้อยู่นี่นี่เราตามหาเธอ เอ้าแมวเราเป็นตัวเมียเหรอแล้วน้องอยู่ไหนอะอยู่ในเตียงแล้วเปล่า อยู่ในว้าฮะ ฮะดูเหมือนว่ามันจะจบเพียงแค่นี้เนาะ โดยสรุปก็คือเหมือนตัวเราเนี่ยก็คือเหมือนเลี้ยงน้องเนาะแล้วพอแบบคืนที่สามน้องรันหายตัวไปเราก็เลยตามหาน้องแต่น้องกลายเป็นแมวปีศาจไปแล้วนั่นแหละ <laughs> ไปเกมต่อไปกันดีกว่าปะโอเคค่ะต่อไปก็เกมที่สองของเรามีชื่อว่า Salt โดยตัวเราเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยว่ามันเป็นยังไงนะแต่เราไปเล่นกันดีกว่า เอ๊ะ โอ้ยหลังจากทำงานมา มันก็จบสักที ในที่สุด ฉันก็จะได้กลับบ้าน แต่เสียงดังไปหน่อยนะ ขอเบา <laughs> ขอเบาก่อนเดี๋ยวหูแตก ไม่ใช่หรอก อืม มันเราต้องกลับบ้านเนาะ เอ๊ะ กดแท็บได้นี่หว่า อะไรอะ ไม่ไม่ ความคิดเหรอ ความคิดของเรา เอ่อ เหมือนสมองของเราเนี่ยบอกว่าให้กลับไปที่เอ่ออพาร์ตเมนต์ของเรา แล้วอพาร์ตเมนต์เราอยู่ไหนอะ ตึกนี่เหรอ น่าจะใช่นะ แล้ววิ่งไม่ได้ ให้ตายเถอะ แล้วอพาร์ตเมนต์เราอยู่ไหนเอ่ย สมองเรารู้เปล่า อ๋อ สมองบอกว่ากับอพาร์ตเมนต์ รู้ว่ากับอพาร์ตเมนต์ แต่อพาร์ตเมนต์ไหนแล้ว ตึกนี่เหรอ อ่า ดูทรงน่าจะใช่นะ น่าจะตึกนี้ น่าจะตึกนี้แหละอุ้ย น้อง Meow น้อง Meow อีกแล้ว น่ารัก ตัวอ้วนตุยเจียว อืม โอเค เหมือนเราก็เหมือนจะเข้ามาแล้วเนาะ สมองว่า เออ เออ กูรู้แล้ว <gasps> เออ ไปอพาร์ตเมนต์ อพาร์ตเมนต์ของเราอยู่ เราอยู่ห้องไหนอะ สมอง บอกฉันที ไฮ พี่ พี่ใครอะครับ พี่ พี่ดูหน้า ผี ห้อง พี่พอจะรู้ไหมครับว่าว่าห้องผมอยู่ไหนอะ ผม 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 ผมไม่รู้ พี่จะตามมานะ พี่ เออแล้วห้องเราอยู่ไหน สมองบอกฉันที เราก็ไม่รู้ไงว่าอพาร์ตเมนต์เรามันอยู่ ห้องไหนอะ ฮัลโหล เออ อ๋อห้องนี้เหรอ โอเค ห้องเราอยู่ห้องนี้เนาะ โอเคปิดปิด โอเคเหมือนเรากลับเข้าไปในบ้านแล้ว ในที่สุด ก็ถึงบ้าน หิวจังเลย เออฉันหวังว่าจะมีเอ่อของกินอยู่ในตู้เย็นอะนะ โอเค สมองบอกว่า ให้ไปหยิบให้ไปหยิบอาหารที่ตู้เย็นได้ค่ะคุณสมอง คุณสมองว่าไงหนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะ ตู้เย็น โอ้ อะไรอะ ดีเลย ลาสะ ฮะ เดี๋ยวก็ต้องไปอุ่นในไมโครเวฟมันคืออะไรอะ มันคือลาซานญ่าใช่ปะ โอ้ สาว สวย โอเค เราต้องอุ่นลาซานญ่า ใช่ลาซานญ่าปะ มันเหมือนลาซานญ่าเลย จะว่าไปที่บ้านเรานี่ก็ร้อนอยู่อยู่เหมือนกันแล้วนะ เหงื่อท่วมเลย โอเค เหมือน เอาล่ะ ตอนนี้ก็ อยากอาบน้ำอะนะ เอ๊ะเอ๊ะใครอะ ฮัลโหล นั่นใครครับ ใครเหรอ เอาละสมอง ว่าไง ไปเช็คที่ front door เอ้า พี่คนนี้นี่ ฮัลโหลค่ะ เอ่อ สวัสดี ฮะ เอ่อ ฉันคือเพื่อนบ้านที่อยู่ชั้นบนนะนะ ใช่เหรอ ที่ อ่า พอดีว่าฉันต้องการเกลือหน่อยอ่ะ ฉันทำอาหารไว้ในตอนนี้อะแต่ว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เพราะว่าเกลือมันหมด เออโอเคฮะ เดี๋ยวผมเอามาให้ อ่า เดี๋ยวผมไปเอาให้ นั่นแหละ พี่เราอยู่นี่ก่อนนะ อืม พี่เราอยู่นี่ก่อนนะ เราอยู่นี่นะ <laughs> ปิดประตูใส่เลย อย่าเข้ามานะ อย่านะ อย่านะไอ้แก โอเค เหมือนเราต้องเอาเกลือให้พี่เขา จะอาบน้ำไหมเนี่ย พี่ฮามอ่ะ โอ้ เข้าไปไหนแล้วอ่ะ ใช่อะ สมอง แปลกจัง ชายคนนี้ดูแปลก โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน ได้ครับ สมองก็ยังบอกเลยว่าให้ไปอาบน้ำเนี่ย เออ สมองยังบอกเลยอาบน้ำดีกว่า เขาขอเกลือ แล้วเขาก็หาย สงสัยเขาไปดูกับข้าว เขาไปดูกับข้าวที่เขาทำอยู่อะอืม ใส่น่าใช่ เอาล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้ก็ ต้องเอาอ่าขยะไปทิ้งอะนะ แล้วก็ไปนอน ได้ครับ สมองบอกเลยเอาขยะไปทิ้งเนี่ย สมอง สมองบอกฉันเถิด ใครน่ากลัวที่สุดในปัตตภี คนเมื่อกี้ไง ใช่ครับ ตูก็ว่างั้น อืม มีปะเนี่ย เคไม่มีละ ก็ น่าจะไม่มีละ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไป เราไปข้างนอกกันดีกว่า เปิดประตูแง้มมา แล้วไปกันดีกว่า เหมือนเราก็ยังหยิบเกลือมาอยู่ปะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเราก็ยังหยิบเกลือมาอยู่นะ ก็ก็ เออ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ Missing person เอ๊ะ บุคคลหายตัวไปเหรอ โอ้ เหมือนจะมีคนหายไปประมาณสามคนแฮะ เอาว่ะ เริ่มแปลกๆอะ แล้วพี่เขาไปไหนอะ ตูอยากรู้แค่นี้แล้วพี่เขาไปไหนอะ แล้วถังเอาขยะไปทิ้ง ไอ้เหี้ยไปเอ้าแมวหาย สมองบอกอยู่ไว้ไปทิ้งขยะ แมวหาย น้องมาอยู่กับพี่ก่อนได้ไหม พี่กลัว วิ่งก็ไม่ได้เนี่ย พี่ตายเถอะ หวังว่าแบบเราทิ้งมันคงจะไม่ตูม อ๋อยัง ยังไม่ตูมยังไม่ตูม ตูมอ๋อยัง สมองบอกว่าไงครับ กลับบ้านนะ ได้โอ๊ยตกใจ หวังว่า คงไม่มีใคร มาตุ้มตามหรอกนะ นะ คิดว่า กับ อ่า อ่า เหมือนเราก็ สมองว่าไง กลับไปบ้าน ค่ะ พี่สมอง พี่ว่าไงหนูก็ว่างั้น เฮ้ยบรรยากาศมัน มันพาวังเวงอยู่นะเนี่ย มัน แล้วไอ้คนนั้นมัน จะไม่โผล่มาใช่ไหม อย่านะ โอเค ปิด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  โอเคในที่สุด ก็จะได้ไปนอนแล้ว ครับ พี่ พี่นอนไหนอะ ตัวพี่มีอยู่แค่นี้ นอนนี่เหรอ อ๋อ นอนนี่ โอเค นอนเถอะนะ คนดี อ่า ใครนะ แมวหรือเปล่า แมวก็บ้า เอ้ย อย่าตื่น อย่าตื่น <laughs> เอ้ย ตื่นจริงดิ ไม่เอา เฮ้ย อาจจะเป็นแมวก็ได้ คิดในแง่บวกไว้ก่อน เอาล่ะ เหมือนตัวเรา จะตื่นนะ บ้าเอ้ย ใครอีก เพื่อนบ้านที่เขามาขอเกลือเหรอ ฮะ สมองว่าไงครับ เช็ค front door เอ้า ฮะ อะไรอะเลือดเหรอ อาเอ เหมือนว่า มันจะนำไปที่ชั้นห้านะ ไปเช็คที่ชั้นห้า สมอง เรื่องแบบนี้ไม่ไม่น่าจะให้เช็คนะ สมอง สมอง สมองมันมืด สมอง เออ สมองมาจากตรงนี้ด้วย กูเปิด สมอง สมองมันมืด ไม่เอา โอ้ ปิดประตูใส่กูด้วย โห เดี๋ยวนะ นี่มันแท่น แท่นอะไร นี่มันแท่นลัทธิชัดๆ นี่ไงสมอง กูเช็คนะเนี่ย ไม่ตาย กูโดนแน่เลย กูเบาเสียงก่อนเลย น่ากลัวจะจัด เอาล่ะ มันปิดแฮะ ฉันต้องการกุญแจ เอาจริงเรื่องแบบนี้ คุณ คุณมึงไม่น่านะ คุณมึงไม่น่าแบบว่าสงสัยอะ เออ คุณมึงน่าจะแบบกลับบ้านอะ you know คุณมึงควรจะกลับบ้านอะ เนี่ย เช็คที่ชั้นห้า คุณมึง คุณมึง คุณมึงควรจะกลับห้อง คุณมึงไม่ควรสอดรู้สอดเห็น you know คุณมึง คุณมึงไม่ควร โอ้ บ้า ฟักทอง โอ้ พระเจ้า ใจโกดโอ้ พระเจ้า โอ้ เขา เขาเป็นฆาตกร เขาต้องการเกลือ เพื่อที่จะมา อันนี้ศพเหรอ เฮ้ย เอาไง เอาล่ะ ฉันต้องการไปแจ้งตำรวจ อย่างเร็ว เร่งด่วน ครับ พี่ เปิด เอ้ย ถ้าเกิดว่าเขา เฮ้ย กูกลัวเขาจะโผล่มา ไม่ใช่เลยหรอกพี่ ปิด ไปแจ้งไหน แจ้งตรงไหน ปิดประตู เอ้ย นี่ไง โทร แจ้ง บ้าเอ้ย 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 แดม เร็ว เอาล่ะ ฉัน ฉันต้องใจเย็น ใช่ ตัวกูก็ต้องใจเย็นพี่ เอาล่ะ โทร กด เอาล่ะ ฉันต้องการโทรไปที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสอง เออ มันมาแล้ว เออ ไม่เอา ยังปิดตา ใช้มือบัง อย่า อย่าไม่เอา เออไม่เอา ไม่เอา สมอง หนี กูจะหนีไงอะ สมอง กูจะหนีไง ก็น่าจะต้องรู้ชะตากรรมมาแล้วว่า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 มันว่ามันแบบว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะนะ กูโดนแน่ เนี่ย ขนาดเนี้ยแล้ว อะไร ขนาดนี้แล้วอะโอ้เลย ซัดกู เออ <laughs> เรียบร้อย ตุย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ ก็จบไปแล้วนะคะกับสำหรับเกมที่สองที่มีชื่อว่า Salt เกลือ ใช่ ตูนี่โคตรเกลือเลย ก็เหมือนเราประมาณแบบว่าเรากลับมาที่บ้านใช่ไหม แล้ว <laughs> ระหว่างที่เรากำลังทำแบบกิจวัตรของเราแล้วก็นอน ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามา ก็ชายคนเมื่อกี้นั่นแหละ เขามาขอเกลือเรานะ ตอนแรกเหมือนเขาก็พูดว่าเออจะเอาไปทำอาหาร พอดีว่าเกลือหมดอะไรประมาณเนี้ย เอาไปมาไม่ใช่เว้ย <laughs> มันกลับกลายเป็นว่าเขาเอามาเหมือนทำศพอะไรสักอย่างอะเออเพราะว่าข้างในเหมือนเป็นศพประมาณว่ามีคนหายสามคน ก็น่าจะเป็นศพเมื่อกี้นั่นแหละ และเราก็โดน เรื่องราวก็ประมาณนี้มันน่ากลัวมากเลย ก็สำหรับทั้งสองเกมก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าถามว่าหายไปไหนมาช่วงนั้นก็ติดเกมเด็ดเดี่ยว <laughs> ติดแบบติดแบบงอมแงมเลยนั่นเอง ไว้ว่างๆเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้ก็ดูเกมสองเกมนี้ไปก่อนแล้วกันนะ ก็เจอกันใหม่ Goodbye see ya.